สวยๆมั่ง
เสียงคุ้นๆเสียงใครเนาะ
นะ ใส่ผ้าถุงดีกว่าเนาะ
เสียงคุ้นๆได้ยินเสียงคุ้นๆได้ยินเสียงหวานๆเสียงคุ้นๆโอ้แดด เสียงคุ้นๆโอ้โหเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหแต่งตัวแบบธรรมะธรรมโมขนาดเลย
เอา เราต้องเข้าแต่งตัวให้มันเข้ากับบรรยากาศสิ
ดูทุกคนดูโอ้โหเอ้ยข่อย
มันต้องเข้ากับบรรยากาศนะคะ
โอ้โหแบบ
เราไปทำบุญ
โอ้โห ธรรมะธรรมโมขนาด
โอ้ยมาล้อแหม
เอาหมดค้างไว้กัน อันนี้มะขามพี่หนูนา
ฮะมีมะขามด้วยเหรออุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
อ๋อมีมะขามมาฝากด้วยนะคะน่ารักมากขอบคุณนะคะ
นี่ เอ้ยแกะชิมเลยครับแซ่บ
ฮะเอาไปกินย้ำง่วง
ได้แหละมาแล้วเนี่ยอัน ฟังเพลงให้พร้อมกินมะขามให้พร้อม
กับแก้มผับ
คือได้ยินข่าวว่าอันนักร้องคือตกเก้าอี้ไหม
<laughs> นักร้องตีกัน
อีหยัง
นักร้องตีกัน
นักร้องตีกัน แย่ง
นักร้องกับมือกีตาร์ตีกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้
ฮะ
ถุงนี่
ไหน
โอ้เอ้ยข่อย
อ๋อ
พูดนะ
ใครบ่มี
โอ้โหเออ
ฮะ เออสวยสวยสวยอย่างนี้ดีกว่าเราเข้าวัด
เออ
เอา
มา
สาธุ
ธรรมะธรรมโมนะเลย
เดี๋ยวน้องเก้าผมฮะ
ธรรมะธรรมโมนี่มะขาม
เอาหนังยาง
ธรรมะธรรมโม
ชิมเลย
มาด้วยเอากิ๊บมาหนึ่งตัว
กิบบ่มี
ธรรมะธรรมโมนะ
ธรรมะธรรมโม
ป๊าดนะเอ้ยข่อย
ไปวัด
มีกิ๊บไหมอ่ะ
เปลี่ยนสีผมใหม่
ไม่มีกิฟ
สีผมพี่กับสีฝาบ้านนี่เข้ากันเลยนะเนี่ย
ฮะ
เอาอีหลีเด้ ถ้าเราไปยืนเฮี้ยงข้างหน้าต่างเนี่ยเขาว่าสีกลมกลืนอันเดียวกันเลย
แม่นบ่
เอากิ๊บมาตัวหนึ่งพี่นัท แล้วมี
เดี๋ยวชมกล้องหน้า โอ้
ที่หนีบมาอัน
โหนะ
เดี๋ยวน้องทำให้ เดี๋ยวม้วนผมก่อนนะคะมันจะได้ดูเรียบร้อย9
เอ้ยเคสี่แล้วชิมาบ่เอ้ย
จุก หน่อยนะเดี๋ยวก็อะไรนะ
เอ้ยเคสี่แล้วชิมาบ่ครับ
เห็นบอกว่ากำลังขับรถมาเด้
โอ้ไกลอยู่เด้
แม่นบ่ล่ะ
ไกลไกล
แท็กซี่กำลังขับรถมาใช่ไหม
โอ้โหชุด
เดี๋ยวจับ เกล้าผมนิดนึงมันจะได้ดูเรียบร้อย
ไอ้กล่องสีดำอยู่ไหนล่ะเมื่อคืนอ่ะ ที่อยู่ในห้องกล่อง
อ่ะ
มีเหตุผลเหมือนกันพ่อ
เดี๋ยวทำผมแป๊บนึง
พี่ลองเทียบดูสิกับบันไดเนี่ยเอาผมพี่เนี่ย อันเดียวกัน
เออสีเดียวกันเลยอ่ะ พี่นัทสีผมสีเดียวกันกับสีบ้านเลย
เอาชอบ
สีเดียวกันเลยไหม
สีเดียวกันกับบันได
ไอ้ยางหนูข้างบนมีบ่
สีบ้านเลย
ไม่มี
มียางมัดผมสักเส้นไหม
เอาเขามีถ้วยเอ้ยยังเนี่ย
หืมอ๋อถ้วยซื้อมาใส่ไอ้ยำพวกเรานี่แหละ
อ๋อ
ใช่ ไม่รู้แตกหรือเปล่า วันนั้นดังเพลง
ห่วย
โอ้โห
พี่นัทมัดผมใช่ค่ะเดี๋ยวมัดให้พี่
ไม่รู้ว่าร้าวหรือบุบ
เนาะ
นัทต้องหากิฟต์สักตัวหนึงไอ้นั่นก็ได้นะ
ข้างบนบ้านนี่เดี๋ยวหาก่อนลบลบเพื่อนลบ
หาหยัง บ่ได้อ้วนเด้อเขาจ่อยเด้อ
โอ้ยตายตายเลยไอ้แบบสำรองไหนได้มั้ง
อ๋อตอนนี้พี่นกก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาใส่สุดขาว
เอ้าพี่นกยังไม่เปลี่ยนไม่แต่งตัวเลยเหรอ
เรามาหลายรอบหนึ่งเอื่อยแล้วไปเอาสุดขาว
อ๋อ
ที่ใส่สุดสีขาว
ไปเตรียมชุดก่อน
เมื่อหนาวอ่ะเอื่อยที่ใส่สุด
นี่เราได้ผ้าคลุมนาคราชนะคะ
อ๋อจากพี่เกซี่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
ผ้าคลุมนาคราชแบรนด์นะคะ FC ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ช่องน้องนาคราชแบรนด์ได้เลยนะคะ เพจ Facebook ด้วยนะคะ
เราหิมะอยู่ได้มั้ยนี่
ฝากสนับสนุนผ้าคลุมไหล่ของน้องเคซี่ด้วยนะคะ
อ่า
เอากระเป๋าค่อยโยนทิ้งไว้หรือไว้ค่าย
ปลา
มัดจุกสองข้าง จับมัดจุกสองข้างเลยใช่ไหมคะ FC
เราเอาไปกี่คันดีรถเราเนี่ยพี่
ฮะ
คันเดียวพอป่ะพี่นกก็ไปด้วยมา
เอา พี่นกไปด้วยงั้นเอาไปสองคันก็ได้เดี๋ยวพี่ไปกับพี่นัท
นะ ได้ได้
แล้วก็เดี๋ยวหนูก็ไปกับพี่นก
ได้ได้
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
เก็บหนูไปไหนหมดวะเนี่ยอันไหนใส่ได้มั้ง
อ้าวพร้อม เขาเริ่ม7 โมงน่า7 โมงทันอยู่มั้ง
เริ่ม 7
อืม
ตังอยู่ไหนไอ้
โมงใช่
โอ้เผื่อคนจะมาเนาะ
ยัง
แล้วตอนนี้
เอาไว้
ขบวนที่หน้าบ้านลุงก็ยัง
อ
ไอ้นี่กันอืยู่เลย
ม โอเคทัน
ยังอ้วนอัวกันอยู่
นะครับ
น้องอ้วอ้ว